โอเคสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับ KruHunter อีกแล้วนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนนะครับวันนี้ก็มาถึงบทที่สามนะครับ Crystals นะครับ Crystal อ่า Crystal คืออะไร Crystal ก็คือเครื่องอ่าคล้ายๆแบบก้อนหินที่แบบมีค่าเนาะ คริสตัลตกผลึกที่มันแบบหินที่มันตกผลึกนะครับกลายเป็นมูลค่านะครับอ่านะครับมีหลากหลายสีสันซึ่งเราให้คุณค่ากับมันยิ่งเม็ดใหญ่ยิ่งราคาสูงใช่ไหมครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือนะครับเรามาดูนะครับ Crystal Palace คือสถานที่ที่แบบมีคริสตัลอันนี้ถ้านะครับอันนี้เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำอ่าเป็นถ้ำอันนี้อยู่ลึกลงไปนะครับข้างในใต้ภูเขานะครับทางตอนเหนือนะครับของประเทศเม็กซิกันครับอยู่ใต้ภูเขาข้างในนะลึกลงไปนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่นะครับตั้งแต่ปี สองพันเขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันเนี่ย no one knew about it ไม่มีใครรู้มันเลย but then people discovered it แต่มีคนที่ไปค้นพบมันนะครับเป็นถ้ำที่เป็นคริสตัลเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับอืมครับอันนี้ก็คือคนนะครับอันนี้ก็คือคนนะเนี่ยคนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงไปสำรวจนะครับไปสำรวจที่เม็กซิกาเม็กซิโกนะครับเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับเรามาดูนะคำศัพท์นะครับ definition นะ match the words with their meanings นะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะครับเรามาเดาคำศัพท์กันก่อนนะครับคำแรกนะ prepare where condition protection visitor across temperature อ่าพวกนี้ออกเสียงเป็นไม่ใช่ temperature นะ temperature temperature นะครับต่อไป enough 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 อ่าโอเคนะครับเรามาดูนะครับ เอ๊น่าจะน่าจะหมายถึงอะไรครับ from one side to other side นะครับคืออะไร from one side to others นะ to others อ่าน่าจะหมายถึง พอมันใสจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับ Prepare for ใสใช่ไหมครับ From one side to other side นี้น่าจะหมายถึง cross นะครับ cross ก็คือข้ามนะครับโอเคอ่าโอเคนะครับ six โอเคต่อไปครับ ต่อไปนะครับ B a person going to a place or to see another person คนที่กำลังไปสถานที่หนึ่งเพื่อที่จะหรือไปดูคนคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรครับ ไปสถานที่ที่หนึ่งไปหาคุณปู่คุณย่าอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปหาคนอื่นเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าคนคนที่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าแขกหรือเปล่าใช่ไหมครับ แขกหรือผู้ไปเยี่ยมเยียนนะครับใช่ไหมครับ visitor as much as you need as much as you need อ่าอันนี้แค่สอนแล้วนะครับ as นะครับ as much as แปลว่ามากเท่ากับที่คุณต้องการนะมากเท่าที่คุณต้องการแล้วเขาเรียกว่าโอเค enough ใช่ไหมนะครับ enough โอเค ต่อไปนะครับ something you something to keep someone from getting hurt บางอย่างที่ keep someone นะครับดูแลเก็บรักษานะครับบางคนจากการที่จะได้รับบาดเจ็บนะครับจะได้รับบาดเจ็บเขาเรียกว่าอะไรครับ keep protect หรือเปล่านะครับอ่า protection การการปกป้องนะครับการปกป้อง ต่อไปนะครับ you can a shirt shoe hat you can shirt shoe or hat เรียกว่าใส่ใช่ไหมครับ wear โอเค How hot or cold something is how hot or cold something is is นะครับอ่านี่คืออะไรนะครับ ร้อนหรือหนาวร้อนหรือร้อนอะไรร้อนนะครับหรือเย็นบางสิ่งร้อนบางสิ่งเย็นนี่เรียกว่าอะไรครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเรียกว่าสภาพอากาศหรือเปล่านะครับอ่าอะไรครับอ๋อ temperature นะ temperature อุณหภูมิตัวทีนะอ่า temperature temperature to do what you need to to do what you need to do before you start something นะครับอ่าก็คืออะไรทำสิ่งที่คุณต้องการทำก่อนที่คุณเริ่มบางอย่าง นะครับทำอะไรบางอย่างที่คุณต้องการทำแต่ว่าเป็นทำการทำก่อนที่คุณจะเริ่มทำสิ่งนั้นก็เรียกว่าการ uh, like uh, next week we have a midterm test, but this week you have to do something such as uh, reading a book, a review or a review exercise, something like that นะครับประมาณนี้เขาเรียกว่า prepare prepare. The last one นะครับ how something is how something is นั่นก็คือ condition ใช่ไหมครับ condition เงื่อนไขอย่างนี้เป็นอย่างไรนะเนี่ยเป็นเงื่อนไขอ่านะครับโอเคนะครับจริงๆถ้าเรามาดูนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะพอเดานะครับพอเดาได้ใช่ไหมครับอ่าเราจากบริบทได้เนาะแต่นี่เราเดาจากน่าจะเราเราเดาจากความหมายของคำนะครับโอเคนะครับอ่าเรามาดูนะครับอ่า reading นะครับ reading เรามาลองดูนะอันนี้เป็นนักสำรวจนะครับนักสำรวจที่ใส่ชุดนะครับอุปกรณ์ป้องกันนะครับที่อยู่ในถ้ำนะครับมีอะไรบ้างนะครับมี boot อันนี้นะ boot boot นะครับ glove นะครับ glove ถุงมือนะครับ mask ครับ glove mask helmet helmet นะครับ helmet helmet ก็คือตัวนี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้นี่สีแดงตัวนี้ครับ headlamp headlamp ก็คือตัวนี้มีไฟตัวนี้นะ headlamp โอเค safety P D T นะครับมาลองดูนะครับจากเนื้อเรื่องนะครับจะได้คำตอบหรือเปล่านะครับลองตอบคำถามครูนะครับ Which is hotter or which, which is hotter, the cave of Crystals or the Sahara Desert in Africa? อันไหนที่ร้อนกว่ากันนะครับระหว่างถ้ำคริสตัลหรือทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกานะครับโอเค Preparing for the cave crystal มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างโอเคสิ่งที่นะครับสิ่งที่นักสำรวจนะครับจะต้องเจอเนาะนะครับ อ่าอันนี้นักสำรวจที่เข้าไปในถ้ำใช่ไหมครับ Try explore inside cave crystal รู้สึกว่ามันมันมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อยนะโอเคเมื่อกี้นี้ดูไปแล้วนะครับ มีชุดชุดจะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ โอเค โอเคเรามาดูนะครับอ่า The cave The cave of Crystal is amazing place นะครับถ้ำคริสตัลนี่เป็นอะไรที่ amazing amazing คือแบบว้าวสวยว้าวนะครับอัศจรรย์จริงๆเป็นสถานที่อัศจรรย์นะครับ One visitor describe it as like a child dream นะครับ visitor คืออะไรครับเมื่อกี้ คนที่เข้าไปชมแขกหรือผู้ที่เข้าไปเยี่ยมตรงนี้นะครับ visitor บรรยายว่ามันเหมือนกับ like a child's dream เป็นเหมือนความฝันของเด็กๆเลยนะครับเป็นความฝันของเด็กๆ The huge crystal are possible because of the hot, wet condition in the cave. คริสตัลนะครับขนาดใหญ่นะ huge นะครับ possible เป็นไปได้นะครับเพราะว่าความร้อนนะครับ หรือสภาพที่มันเปียกนะครับในถ้ำเป็นไปได้นะครับ However, those same conditions also make it impossible for humans to stay in the cave for very long. อย่างไรก็ตามนะครับ สภาพอากาศที่เหมือนเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้นะครับเป็นไปได้ที่คนนะครับ คนที่จะอยู่ตรงนั้นในถ้ำนี้อยู่นั้นได้เป็นเวลาเป็นเวลานานนะครับอ่าอ่าหมายความว่า คือสภาพอากาศมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ มันทำทำให้คนเป็นไปไม่ได้ที่คนจะอยู่ตรงนั้นได้เป็นเวลานานๆนะครับ impossible for human นะเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์ที่จะอยู่ตรงนั้นในถ้ำนั้นเป็นเวลานานนะครับ The temperature of the cave of Crystal is forty-five degrees Celsius. อุณหภูมิใช่ไหมครับเมื่อกี้อุณหภูมินะของถ้ำคริสตัลเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส That is almost as hot as the hottest days in the Sahara Desert นะครับ ซึ่งนะครับมีความร้อนเกือบจะเท่ากับนะครับกลางวันที่กลางวันที่ร้อนที่สุดนะเกือบจะเท่า almost นะเกือบจะร้อนเท่านะครับกลางวันที่ร้อนที่สุดในทะเลทรายซาฮาราอ่า You can just walk in นะไม่เราไม่สามารถที่จะเดินเดินเล่นเดินอะไรได้นะครับ You need more You need to prepare you need to you need to prepare careful or wear special clothes. คุณจะต้อง prepare careful ก็คือแบบ มีการเตรียมตัวอย่างดีนะครับเตรียมตัวอย่างดี แล้วก็ wear special clothes สวมใส่เสื้อผ้าที่มันแบบพิเศษในการป้องกันเหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ First, you have to put on on a vest. Vest ก็คือนี่ครับนี่จากเสื้อกั๊กคล้ายๆเสื้อชูชีพนะครับอ่าเสื้อกั๊กนะครับต้องใส่ตัวนี้นะครับโอเค which has which has more than uh, twelve ice block ครับ across the front and back ก็คือต้องมีนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับจะต้องมีแผ่นนะครับ แผ่นน้ำแข็งมากกว่า สิบสอง ชิ้นนะครับนะครับ มากกว่า สิบสอง ชิ้นอ่าทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับล้อมเลยนะครับทางด้านหน้าถึงด้านหลังเลยนะครับมากกว่าสิบสอง ชิ้นแผ่นน้ำแข็งตัวนี้นะครับ After this come outer vest นะครับอ่านี่คือหลังจากที่ใส่ตัวนี้ก็ต้องมีตัวนี้นะครับอืมโอเค This keep the heat away from the ice อ่าซึ่งตัวนี้มันจะช่วยนะครับ ช่วยให้ความร้อนเรียกว่า heat away ก็คือแบบความร้อนมันมันมันคลายความร้อนนะครับคลายความร้อนซึ่งจะช่วยรักษาความเย็นนะครับคลายความร้อนได้นะครับแต่น้ำแข็งตัวนี้นะครับ Over this you have to wear bright orange cave caving suit นะครับเราจะต้องใส่นะครับชุดนะครับก็เรียกว่าอะไรชุดอะไรสวมชุดนะครับสวมชุดที่อยู่ในถ้ำเนี่ยนะครับ เป็นสีสีส้มสดใส You also need mask mask that blow ice cold air นะครับ จะต้องสวมแมสนะครับ จะต้องมีหน้ากากนะครับ ที่เป่าลมเย็นด้วยน้ำแข็งด้วยนะครับนี่ตัวนี้อืมหมายหมายความว่าจะต้องมีแบบแมสที่หน้ากากที่แบบพัดลมเย็นให้หายใจได้สะดวกด้วยนะครับ Then Then is the helmet with a lamp, a headlamp นะจากนั้นต้องมีนะครับมีหมวกอุปกรณ์นะครับ มีหมวกตรงนี้นะครับ มีหมวกหมวกป้องกันตรงนี้ที่มี headlamp ก็คือมีไฟฉาย ไฟฉายนั่นจะเป็นไฟนะครับ Finally, you need to put on gum or boot boots นะครับจะต้องใส่ถุงมือ แล้วก็ใส่บูทด้วยนะครับใส่บูทด้วย โอเค Even with all these protection, being inside the cave is very tiring นะครับอ่าโอเคหมายว่าทั้งหมดนี้คือการการป้องกันนะครับอ่าแม้ว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการป้องกันนะครับ การที่อยู่ข้างในถ้ำนะอยู่ข้างในถ้ำอยู่ข้างในถ้ำนะว่าการอยู่ข้างในถ้ำนี้มัน very tiring ก็คือแบบเหนื่อยมากนะครับ Most people don't go inside Most people don't go inside for for more than twenty minutes คนส่วนใหญ่ไม่ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างในนะครับได้มากกว่า ยี่สิบ นาที อยู่ได้ไม่มากกว่า ยี่สิบ นาทีแน่ๆนะครับ Even a few minutes can be enough แม้ว่านะครับแม้ว่าอ๋อนั่นแหละนะครับ ก็คือ แม้ว่าจะเพียงหนึ่งหรือสองนาทีก็เพียงพอครับอ่าเพียงพอแล้วอ่าแต่มันแต่ว่ามันมันมันอึดอัดมากๆเลยนะครับอ่า However, visitor to the cave think its beauty is worth the difficulty เดี๋ยวอย่างไรนะครับ ก็ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมถ้ำก็คิดว่ามันมันสวยงามมันคุ้มค่ากับความยากลำบากมัน was มันคุ้มค่ากับความยากลำบากนะ In the words of another explorer, it's as though you are standing inside star. เหมือนกับคำหนึ่งที่นักสำรวจเขาพูดไว้ว่านะครับราวกับว่านะครับเวลาถ้าเราได้เข้าไปราวกับว่านะ as though you stand you are standing คุณเรากำลังเวลาเข้าไปราวกับว่าเรากำลังยืนอยู่ข้างในดวงดาวเพราะมันสวยมากนะเพราะมันสวยมาก อ่าโอเค อันนี้ก็คือการเตรียมตัวที่จะเข้าไปในถ้ำของคริสตัลครับถ้ำของคริสตัล อ่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องรับมือกับอะไรบ้าง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่าโอเค นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงให้พวกเราได้ทบทวนนะครับ ทบทวนแล้วก็ลองดูนะคำศัพท์คำไหนที่ ยากก็ทบทวนนะครับเดี๋ยว นะครับ ก็จะได้เก่งๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับครูจะพาทำ แบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัดโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปเนี่ยพอเราทบทวนแล้วก็ลองโน้ตคำศัพท์ที่มันยากๆคำศัพท์ที่มัน เราไม่ค่อยคุ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะเก่งเอง นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปโอเคครับบ๊ายบาย